ลายเซ็นปรีดีดาวฉายนะครับ ลายเซ็นปรีดีดาวฉายเป็นลายเซ็นที่ ผลิตน้อยนะครับ มีราคาซื้อขายนะครับเนี่ยเดี๋ยวผม จะบอกให้นะครับว่าแบบไหนอย่างไรนะครับ ที่มีราคาซื้อขายนะครับ แล้วยังไงถึงจะแลกมาได้เป็นหมื่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปเลยนะครับกับรายละเอียดนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ผมก็ได้ไปธนาคารนะครับ ก็เอาเงินไปแลกมานะครับ เป็นแบงค์ร้อยนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ก็จะได้แบงค์ร้อยมาเนี่ยหนึ่งปึก หรือว่าหนึ่งแหนบนะครับหนึ่งแหนบก็จะมีหนึ่งร้อยใบนะครับ ในหนึ่งแหนบนะครับแบงค์ร้อยหนึ่งแหนบหนึ่งร้อยใบก็เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ แบงค์หายากไหมครับแบงค์หายากที่มีราคาซื้อขายหรือว่าสามารถเก็บสะสมเอาไว้ได้นะครับ สำหรับแบงค์ร้อยนะครับที่เราแลกมานะครับ อันนี้จะเป็นแบงค์ร้อย แบบผ่านใช้งานนะครับ ผมพอดีว่า กำลังตามหาหลายหมวดตัวอักษรอยู่นะครับ ที่เป็นแบบหายากนะครับ อันนี้จะเป็นใบแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็น ลายเซ็นของคุณอภิศักดิ์และคุณ วิรไทยสันติประภพนะครับ ผมเป็นหมวด เก้า เอ ก นะครับนี้เป็นหมวด ศูนย์ บี ขอไข่นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบกฎหมายเก่านะครับ สี่หมื่น บาท ซึ่งตอนนี้พบเจอได้น้อยขึ้นแล้วนะครับ พบเจอได้ยากยากขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าก็ ยังมีให้พบเจออยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าที่เป็นใบแบบ สี่หมื่น บาทเนี่ยข้างหลังที่เป็นโทษ สี่หมื่น บาทเนี่ยจะมีราคาเกินหน้าแบงก์สักทุกใบนะครับ เราต้องพิจารณาจากหลายๆองค์ประกอบนะครับ หลายๆคนก็ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะรู้ได้ไงนะครับ ว่า แต่ละใบนะครับ แต่ละลายเซ็นแต่ละหมวดอักษรเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะเก็บแบบไหนนะครับ นี่คือตัวช่วยของผมนะครับ หนังสือคู่มือธนบัตรไทยเล่มนี้นะครับ เป็นเล่มใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งออกมานะครับ ในนี้จะมีข้อมูลของ แบงค์นะครับ หรือว่าธนบัตรเนี่ยตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่สี่เลยนะครับ เป็นพวกหมายกระดาษนะครับ มีประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับ ในนี้นะครับ และก็ยังมีเรื่องของหมวดลายเซ็นนะครับ แบบต่างๆนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยมีทั้งหมด สิบเจ็ด แบบนะครับ ในการออกใช้นะครับ ธนบัตร ก็สามารถหาดูได้จากในนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ กระดาษเป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับผมพิมพ์สีสีนะครับ แล้วก็ เย็บเล่มนะครับปกแข็งอย่างสวยงามนะครับเล่มหนึ่งเนี่ยคุณใช้ไปยาวๆเลยนะครับเป็นข้อมูลนะครับนอกจาก แบงค์ที่เป็นหมุนเวียนนะครับก็ยังมีแบงค์ที่ระลึกต่างๆด้วยนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ รับรองครบนะครับมีคู่มือเล่มนี้ครบเลยนะครับ ถามว่าหมวดตัวอักษรหรืออะไรต่างๆเราจะรู้ได้ไงก็จากตรงนี้แหละนะครับที่ผมเก็บรวบรวมข้อมูลหาข้อมูลก็จะมีนักสะสมเนี่ยนะครับอย่างแบงค์รุ่นใหม่นะครับนี่ก็จะมีบอกอยู่นะครับ หมวดไหนหายากยังไงนะครับลายเซ็นใครนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อนะครับแอดไลน์คิดดีซีมาได้เลยนะครับผมมีแบ่งให้นะครับไม่ใช่เล่มนี้นะครับเล่มใหม่ๆเลยนะครับผมมีแบ่งให้นะครับเอาไปเก็บสะสมเป็นคู่มือนะครับในการ เก็บสะสมธนบัตรไทยของคุณได้นะครับ สำหรับหนังสือคู่มือนะครับก็เล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีเลยนะครับมีของแถมให้ด้วยนะครับผมเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับแบงค์นะครับ หมวดนะครับที่เป็นลายเซ็นคุณปรีดีดาวฉายนะครับ นอมีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยคัดมาได้นะครับตั้งแต่หมวด G นะครับ หมวด H นะครับ แล้วก็ยังมีจนถึงหมวด J กันเลยนะครับก็ถือว่ามากกว่าสิบหมวดตัวอักษรนะครับเนี่ยพอถึง สอง เจ นะครับ สอง เจ ทอทหารนะครับก็เปลี่ยนเป็นแบบลายเซ็นของคุณอาคมคู่กับคุณเศรษฐพุทธแล้วนะครับแต่ว่าหมวดนี้นะครับเป็นหมวดค่อมนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองลายเซ็นนะครับหมวดค่อมก็หมายความว่าเป็นหมวดตัวอักษรเดียวกันนะครับเนี่ย สอง เจ ทออ่าทอทหารนะครับทอทหารพูดพูดผิดนะครับแล้วก็ เป็นลายเซ็นของคุณปรีดีดาวฉายนะครับแล้วก็มีลายเซ็นของคุณอาคมด้วยนะครับเราเรียกว่าหมวดคอมนะครับ สำหรับ การเรียงตัวอักษรนะครับบางคนบอกว่า A ต้องเป็นกอไก่นะครับศูนย์ A กต้องเป็นกอไก่แต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะมีรันไปเรื่อยๆนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะไปถึงตอนนี้ก็อยู่เป็น C กอไก่แล้วนะครับเห็นไหมครับ C กอไก่อันนี้ก็เป็น D ขอไข่นะครับก็จะไล่ อักษรกันไปนะครับ A B C D E อย่างนี้นะครับตอนนี้ตัว E ก็จะเป็นคอควายนะครับ สำหรับการพิมพ์นะครับสำหรับใครที่เจอแบงค์รุ่นนี้นะครับก็ถ้าสภาพ ผ่านใช้งานเก่าๆแล้วนะครับตัวเลขไม่ได้สวยอะไรนะครับก็ใช้งานไปได้เลยนะครับไม่เหมาะแก่การเก็บสะสมนะครับ แนะนำว่าให้เก็บสะสม แบงค์ที่สภาพใหม่ๆนะครับ และหรือตัวเลขมีความสวยงามนะครับอย่างตัวนี้นะครับ เจ็ด บี พอพานนะครับ ถ้าเราไม่มีหนังสือคู่มือที่ผมแนะนำไปนะครับเราก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นหมวดคอมนะครับ เราก็จะรู้แค่ว่ามันเป็นลายเซ็นปรีดีดาวฉายที่ ผลิตน้อยนะครับ เพราะว่าคุณปรีดีดาวฉายนั้น เป็นรัฐมนตรี แค่ไม่ถึงเดือนนะครับ นี่อีกหนึ่งหมวดนะครับ หมวด เก้า บี พอพานนะครับ ซึ่งก็เป็นหมวดข้ออีกหนึ่งหมวดเหมือนกันนะครับ บางคนก็จะไม่รู้นะครับ แต่บางคนดูแค่ เก้า บี นะครับ แต่ไม่ดูอักษร ภาษาไทยนะครับ ก็อาจจะเข้าใจผิดนะครับ อย่างตัวนี้เป็น เก้า บี เหมือนกันนะครับ แต่เป็นกอไก่นะครับ เป็นลายเซ็นแรกนะครับ ลายเซ็นคุณ อภิศักดิ์กับคุณวิรไทยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เก้า ซี นะครับ พอพานนะครับ ซึ่งหมวด เก้า ซี พอพานนะครับ ถ้าใครเจอนะครับที่เป็นลายเซ็นคุณปรีดีดาวฉายไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลายเซ็นคุณอาคมนะครับ ให้ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ผมตามหาอยู่นะครับ ยังไม่มีนะครับ ราคาเกินหน้าธนบัตรนะครับ ลายเซ็นคุณปรีดีดาวฉายนะครับ หมวด ศูนย์ ซี พอพานนะครับ ศูนย์ ซี พอพานนะครับ หามาได้เลยนะครับ ใครมีนะครับ ดูกันดีๆนะครับ มีราคาเกินหน้าแบงค์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อ่า ศูนย์ เป็น สอง ซี พอพานนะครับ ก็คือเป็น หมวดล่าสุดนะครับ ที่มีการพิมพ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำข้อมูลมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ